านการกุศลกับพี่ลิต้าเป็นไงบ้างคะ
วันนี้ดีใจมากค่ะ จริงๆ พี่ลิต้าทักมาเองเลย วันนี้มาร่วมงานการกุศลกับ UNHCR นะคะ ก็คือมาช่วยผู้ลี้ภัยที่เหมือนเขาไม่มีบัตรไม่มีบัตรประชาชนเป็นของตัวเอง ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ณตอนนี้เนี่ย เป็นเรื่องที่ใหญ่มาก แล้วก็เมื่อกี้ที่ได้ฟังเขาพูดนะคะ เหมือนปีนี้เนี่ยเหมือนมีประมาณ 125 ล้านคนเลยมั้งคะ
อ่า
ก็คือมันขึ้นสูงขึ้นทุกปีก็เลยมันเป็นเรื่องที่เราควรที่จะมาช่วยกันค่ะ เท่าที่จะทำได้
อแมนด้ามองไว้ว่าอยากช่วยเรื่องยังไงได้บ้างลูกช่วยเรื่องอะไรบ้าง
เอาจริงๆนะคะ ก็อาจจะช่วยเรื่องของบางคนที่เขาไม่มีบัตรประชาชน เราอาจจะเริ่มต้นจากประเทศของเราก็ได้ เอาประเทศไทยนี่แหละ ช่วยคนที่เขาไม่มีบัตรประชาชน เพราะว่าเวลาจะไปเรียน เวลาจะไปเข้าโรงพยาบาลหรือว่าทำอะไรก็ตามเนี่ย เราต้องมีใบอะ
อืม
แล้วซึ่งเด็กบางคนเกิดมาโดยที่เขาไม่ได้มีโอกาส พ่อแม่เขาไม่รู้ว่าจะต้องไปทำที่ไหน หรือว่าเขาไม่มีบัตรของเขาเองด้วยซ้ำก็เลยอยากจะมาช่วยเรื่องนี้กันดีกว่า เพราะว่าน้องๆที่เกิดมาเขาจะได้มีโอกาสไปโรงเรียนกันค่ะ จะได้มีการศึกษา
อืม
เป็นโครงการดีๆที่ได้เข้าร่วมเนาะ
เดี๋ยว
ใช่ค่ะ
อ่ะอีกอันนึงก็คือ
เรื่องของเรา
เรื่องของเราบ้าง
จ๋า
ขอถามเรื่องซิงเกิลหน่อยลูก
เปิดตัว
เปิดตัวไปแล้ว
จะเดบิวต์มาพักหนึ่งแล้วนะ
แม่ใจเย็นสิถ่ายเน้นถ่ายละครให้จบช่วงนี้กำลังจะปิดกล้องค่ะ
เราอ่ะ อ่ะ โอ้ เออ
เดบิวต์มาตอนนี้ก็ฟังมันมีเพลงจะจบเพลงแล้วก็เหลือแบบ Final Touch Up แล้วก็
เออ
เข้าไปในห้องอัด
ก็แสดงว่าได้ทุกอย่างได้
ค่ะ
detail มาหมดเรียบร้อยแล
ได้ detail มาแล้ว
้ว
ซึ่งแน่นอน
spoil ได้ไหมว่าจะแบบแนวไหน ความแบบความอแมนด้าจะต้องเป็นยังไง
ความปังอะความปังจะเป็นยังไงคะเพลงนี้
เออ
แม่ว่าความอแมนด้ามันต้องเป็นแบบไหนคะ
ก็ปีนเปิดตัวด้วยการปีนเสานะลูก
อ่า
pole dance อ่ะ
<laughs> อีกแล้วเหรอคะอ๋ออีกแล้วไม่หรอกก็คงจะแบบ
เออ เออ
feel เปรี้ยวๆสนุกสนุกค่ะ
อ่า
ก็เดี๋ยวรอฟังกัน สนุกแน่นอน
ก็คือจะเป็นออกแบบว่าสดใสหน่อยเหรอหรือว่ายังไงหรือ
สดเซ็กซี่เซ็กซี
อ่
่
แดน
าแอบแซบนิดนึง
แดนเลยใช่ไหมคะ
แซ่บนิดนึง
ไม่ให้พี่กระเทยผิดหวัง
ไม่ให้ผิดหวังแน่นอน
เออ
แต่นี่คือแดนเลย
แต่ก็ไม่อยากสร้างความคาดหวังนะ
แล้วมันจะมีแบบท่าคันๆอะไรอย่างงี้ไหม
ท้ากันขัน
ท่าคันท่าที่แบบว่าพี่กระเทยแบบว้าวมันจะเออ
เออ
ว้าวว้าวว้าว
ให้มันสมเราอย่างเงี้ย
ยังไม่ได้คิดท่าแต่ว่า ถ้าชงมาขนาดนี้ก็อาจจะต้องมีแล้วล่ะค่ะ
อาจจะต้องแล้วนิดนึงเนาะเออ
เออ
เออ
ให้พี่กระเทยได้เต้นตามกันเนาะ
เนาะ
เออ
ใช่ไหม
อ๋อ
จริง
จะไป create ท่านี้สำหรับพี่กระเทยเลยเหรอ
ก็ไม่ติดค่ะ
ๆลอง
เพราะเราก็ลูกสาวเหมือน
อ๋
เ
กัน
อ
ออ
คาดว่า
ต้องการ
อ่ะแต่ว่าเป็นการมาทำเพลงมันรู้สึกไงบ้างแบบว่าเออได้แบบเปลี่ยนอีกบทหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
เป็นอีกบทหนึ่งชอบค่ะก็เหมือนเราได้ลองอะไรใหม่ๆ
อืม
แล้วก็ได้เห็นถึงว่ามันต้องใช้
จ้ะ
มันยากแค่ไหนอะเวลาใช่เวลาศิลปินคนหนึ่งจะออกเพลงมากว่าเขาจะทำ
เอออืม เออ
MV ทำนู่นทำนี่คือทุกอย่าง
เออ
มันยากแล้วมันเยอะเราก็เลยเหมือนแบบโอเคให้ค่ากับทุกอย่าง
เออ แต่กลายเป็นว่าอแมนด้าค่อยๆปล่อยของเนาะจากนางงามปล่อยฝีมือการแสดงเอาร้องเพลงได้อีกอะไรอย่างเงี้ย
หรอ อ่
ครบ
มีอะไร
า
เครื่องครบเครื่อง
ซ่อนอีกไหมคะ
มีอะไรอีกป่ะคะ
อ่า
<laughs> อะหลายคนแซวว่า
เป็นนักข่าวดีกว่า
เออ แล้วนักข่าวสวยขนาดนี้
ระวังระวังให้ดีนะคะ
แล้วนักข่าวสวยขนาดนี้พวกพี่ยืนตรงไหน
เออ เว้นที่พวกพี่ยืนบ้าง
อ่าอันนี้จริงๆอะไรจริงๆเวลาแบบหลายคนตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเซอร์ไพรส์กับอแมนด้าในความสามารถหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ย
พวกพี่ไม่มีมง
มีหลายเวอร์ชันอ่ะมีหลายเวอร์ชันให้คนตะลึงอ่ะ
อืม เออมีอะไรเวอร์ชันอะไรอย่างเงี้ย อืม
เราก็สบายกับตัวเองเหมือนกัน
<laughs> มัน challenge เหรอลูกมันยังไงเออ
เอา ก็ทำเรื่อยๆค่ะชอบค่ะอะไรที่เรารู้สึกว่าทำแล้วชอบมีความสุขก็ทำไปเรื่อยๆเราแบบ
อืม อืม เออ เออ
ใช้ชีวิตกับการทำงานที่ตื่นมาแล้วอยากไปทำงานอ่ะเออแค่นั้นเลย
อืมอย่างตอนที่เขายื่นโจทย์ร้องเพลงมาอย่างเงี้ยได้คิดว่าฉันทำได้จริงๆหรออะไรเงี้ยมีความคิดแบบนี้ไหมตอนแรกหรือชอบอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
คือเหมือนกับทุกคนเลยค่ะชอบแบบร้องเพลงในห้องน้ำใดๆเออแล้วก็
อ่า
เหมือนร้องไปร้องมาผู้ใหญ่ก็เห็นว่าเออน่าจะ ได้นะออกซิงเกิลไหมรู้ไหมคะใครช็อกสุด
ใครคะ
ใครคะ
พ่อ
เออ พ่อบอกว่ายังไง
<laughs> ทำไมพ่อว่าไง
พ่อบอกว่า พ่อมองหน้าพ่อก็
หลงได้
ไม่เคยคิดเลย ก็เลยบอกพ่อรอฟังนะ
<laughs> อ่
เอ
โอ้แบบ
า
อ
ว่าโอกาสมาแล้วคว้าไว้ก่อนอย่างนี้ป่ะ
ใช่ค่ะใช่
เออ
แล้วเมื่อไหร่นะ
แล้วจริงๆเรา รู้สึกว่าเราชอบตัวเองเวอร์ชันไหนเป็นนางงามเป็นนักแสดงเป็นนักร้อง
ชอบหมดทุก part แต่ว่าณ
ที่สุดเลยอ่ะ
อืม
ตอนนี้ชอบเป็นนักแสดงค่ะใช่เพราะว่าตอนที่เป็นนางงามเราเหมือน
อืม
represent ตัวเองเราต้องขายตัวเองคนต้องมองเราแต่พอเป็นนักแสดงอ่ะมันเหมือนเราได้สวมบทบาทเป็นอีกตัวละครหนึ่งมันก็เลยแบบเอ้ยสนุกดีวันนี้จะเป็นใครดีนะ
อ่า
อะไรเงี้ยแต่ว่านักร้องเดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะยังไม่ถึงตรงนั้น
ค่ะ
ค่อยมาบอกว่าชอบไหม
เออแล้วว่าแต่จะได้เห็นเมื่อไหร่นะไอ้ที่ทำไปแล้วทำอยู่
อ่า
เพลง
ใกล้ละ
อ๋อ
อ่า
ไม่เกิดไม่พ้นเดือนนี้เดือนหน้าเหรอ
ไม่รู้อะ
เอา โอ
มี
<laughs>
เค
แน่นอนใช่ไหม
อ่ะเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวรอดู
ใกล้แล้วค่ะ
เออใกล้แล้วโถใกล้
เออ
เมื่อไหร่จะเห็นเอง
อ่ะส่วนการแสดงปีนี้มีอะไรให้เราได้ดูบ้าง
เออ
ตอนนี้กำลังเร่งถ่ายเรื่องยี่หว่าดาตังอยู่ค่ะก็น่าจะ
ค่ะ
on ปีหน้าแหละเดี๋ยวเราจะ
ปล่อยของไงเรื่องนี้ปล่อยของยังไง เพราะเรื่องที่แล้วก็ปล่อยมา
เฮ้ยเล่นเป็นคนดีแล้วเอ
เออ
อ
เออ
ได้
เล่น
ร้องไห้
เป็นคนดี
เป็นคน
พอๆเลย
สักที
เออร้องไห้
ได้เป็นคนดีนะ
เล่นเป็นคนดี
พูดเหมือนที่ผ่านมา ร้ายซะแบบกลัวจะเป็นคนดีไม่
เออเจอ
ไม่ทำไมมันก็ไม่ได้ร้ายขนาดนั
เออ้
นมั้ง
กลัวคนไม่เชื่อบ้างไหมแบบอะไรคนแบบเรื่องที่เราปล่อยของไปซะจนแบบคนแบบอินอ่ะเออ
กลัวคนไม่เชื่อบ้างไหม ติดตานะคนติดตา
เลยเหรอคะ
อ่า
เออ
เจเฟรมเหรอ
อ่า
ใช่เจ๊เฟรมเขาแบบเอาแบบเขาแรงไง
เจมันแรงอ่ะคนแรง
แต่เจเฟรมเล่นสนุกมากเลยนะเออก็
เออ
หนูว่ามันแล้วแต่เรื่องแล้วแต่บทบาทมากกว่าคือถ้าเราทำได้ดีคนก็น่าจะอินตามบทแล้วค่ะอืมเพราะมันคน
อืม ค่ะ เออเออ แต่ก็กลับมา ถ้าเกิดเป็นเล่นเป็นนางเอกคนก็ยังคิดว่าน่าจะเอาคนเขาเรียกว่าอะไรคนน่ายังเชื่ออยู่
คิดว่าเดี๋ยวเรารู้กัน <laughs> ไม่ได้เป็นคนดี
อแมนด้าเป็นคนดีนะคะอแมนด้าเป็นคนดี
เออ
ค่ะ
อ่า
มีกี่เรื่องคะตอนนี้ละคร
ตอนนี้กำลังถ่ายอยู่เรื่องหนึ่งค่ะ
เออ
อืม
คนดีที่มีหัวใจ
แล้ว
คนนี้ที่มีหัวใจ
พองโตไหมคะ
ไม่เลย
จริงเหรอสวยขนาดเราอแมน
โอ้ย
จริงพูด
ด้าเอาจริง
นี่พูดจริงๆนี่
มันแปลกๆนะ
มันเหงาเลยเหรอ
พูดจริงๆ
มันเหงาเลยเหรอรีวิวความ
มันไม่เหงา มันไม่เหงามันไม่เหงา
อ๋อไม่ถึงขนาดเหงา
แต่ว่าตอนที่เหมือนแบบประกาศตัวไปว่าเอ้ยโสดนะ
ว่า เออ
คิดในใจต้องมีมาบ้างแหละ
เออ
เออ
เราก็มีม
ก็คือคาดหวัง
หืม
งเนาะ
ประกาศไปขนาดนี้
เออ
เออ
มันต้องมีมาบ้างแหละ
แล้ว
เออ
ดีอง DM เฮ้ยมัน
ผลประกอบการคือ
เงียบ เงียบ
ศูนย์เหรอ
เออ
โสด นี่ก็เอ๊ะทำไมอ่ะ หรือว่าเราเสียงดังเกินมันทำไมอ่ะ คนกลัวหรือเปล่าแต่ก็ไม่เป็นไรไม่เหงา
เออ
แล้วมันคิดเล่นๆมาเอ้ยเราไปผิดพลาดตรงไหนทำไม
แล้ว
เออมันไปพลาดตรงไหน
ผลประกอบการมันแย่
เออ
หรือเราประกาศแรงไป
เออ
หรือเราเป็นคนตลก
หรือเราไปสวยเออ
เออ สวย
ใช่ไหม
แต่เขาบอกว่าตลกมักได้นะ
มักนกไง
แต่หนูก็แต่หนูมาสองอย่าง
เออ เราลองสวยเราลอง
อ้าว
เออ
หนูมาสองทั้งสวยทั้งตลกไง
อ่ะไม่ตลกแล้ว
เออ อ๋อ
ล้อเล่นล้อเล่น
อ่าจริงๆแบบจริงๆพร้อมเรื่องหัวใจเรื่องอะไรอย่างงี้ไหมครับ
ก็ไม่ได้ปิดค่ะแต่ว่าคิดว่าถ้าจะมาเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละไม่ได้อยากไปเร่งไปรีบ
ค่ะ อืม
เพราะว่า
ค่ะ
เราก็ใช้ชีวิตในการทำงานอยู่กับคุณแม่แม่มันก็
เออ
มัน joy อ่ะมันไม่ได้รู้สึกว่าเหงาอ่ะ
อุ้ย แต่หนุ่มๆในวงการเขาก็ โหวตอแมนด้าเยอะอยู่นะคะ
ใคร
เอ้ย
ขายขนมจีบได้ไหมถ้าเกิดเขาจะเข้ามาขายขนมจีบอย่างเงี้ย
เออ
ได้สิคะ
เออหรือว่าเราแบบหน้าปิดโอกาสคน
ไม่ได้ปิดนะเอาดีๆใช่
หรอ เวลาคนเข้ามาแบบสวัสดีครับอะไรเรายิ้มไหม
ทำหน้าไง อ๋อทำหน้าอย่างนี้จริงเหรอทำหน้าอย่างนี้จริงหรือเปล่า
จริง
เออ
สวัสดีค่ะ
เออ
เออ
ตัวเล็กเลยเออ
เออ เออสเปคต้องยังไงสเปคเราเออ
ขับแรงสิ
สเปคเรา
สเปค
ไทยบ้านดำแดด
เออไทยอังกฤษไทยฝรั่งเออไง
ลูกครึ่งยังไง
ได้หมด
ได้หมด
เออ
ได้หมดเพราะว่าหาคนที่แบบคุยด้วยแล้วสนุกอะค่ะเป็นคนที่แบบหาคนที่คุยด้วยแล้ว
อืม
joy
ค่ะ
เพราะว่า ถ้าบอกว่าชอบแบบหล่อๆเลยคือ พอแก่ไปมัน
ก็คือหล่อแล้วคุยไม่สนุกงี้
มันก็ เออมันก็ไม่ได้เออต้องแบบคนที่แบบอยู่เป็นเพื่อนกัน
อ๋อ
ค่ะ
ไปได้ค่ะแบบเป็นคู่ชีวิตแบบเป็นเพื่อนร่วมคิดอะไรแบบนี้
จะเจอไหมแบบนั้น
ก็ยังไม่เจอไง
ไหว้ไหมคะไหว้ไหมเขาไปต่อ
<laughs> อะไรนะคะ
ไหว้ขอพรไหม
คิวพระแม่รัศมีกันเลยไหว้ไหมเราขอคู่ขออะไรเงี้ย
เราก็ไปบ่อยนะแต่ประเด็นคือทุกครั้งที่ไปอะค่ะก่อนที่จะเลิกกันไม่เคยขอเรื่องแบบคู่เลย
เออ
เออ
เป็นคนที่ไม่เคยไปที่ไหนแล้วขอเรื่องคู่เลยก็เลยกลับมาคิดว่าเอ๊ะ
หรือต้อง
<laughs> หรือว่าจะต้องกลับไปเพราะว่าปกติก็ขอเรื่องงานเรื่องเงินอะไรอย่างนี้อาจจะต้องกลับไปแล้วค่ะ
เออ ขอซะหน่อย
ตอนนี้ถึงจุดที่ต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วใช่ไหมคะ
แม่คะ ยังไม่ถึงขั้นไปก็ดีค่ะแต่ว่าก็เป็นอย่างที่บอกไปไม่ใช่ไม่ได้รู้สึกว่าแบบเหงาอะไรขนาดนั้น
ลำบากแล้วคนสวยๆยังต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์งงมากตอนนี้
อืม
ต่อแถวค่ะต้องต่อแถว
อ่ะเราตอนนี้หัวใจโสดเนาะ
อืม โสด
พร้อมจีบก็จีบได้เลย
จีบได้ไม่ได้ปิดค่ะ
อ่ายังไง
ทิ้ง contact ไว้ตรงนี้เลยนะคะ
เออ เออ
โอเค
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อะไรเนี่ยโสดได้ยังไง